ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ริมเขื่อนคาเฟ่นะครับ บ้านถ้ำใหญ่นะครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกร้านนะครับ ก็จะเป็น วิวสวยงามนะครับ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะครับ นี่ครับ ก็ธรรมชาติดีครับ สวยงามครับ นี่ครับก็มีวิวภูเขาสวยครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในร้านครับ นี่ครับก็มาถึงในร้านแล้วครับ ร้านริมเขื่อนคาเฟ่ซึ่งบรรยากาศสวยงามมากนะครับ อยู่อยู่ที่ถ้ำใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
อำเภอทุ่งสงเปิดเปิดทุกวันไหมครับ
เออปิดเปิดเปิดทุกวันค่ะแต่ว่าปิดทุกวันจันทร์
อ๋อก็คือหยุดทุกวันจันทร์
ใช่ค่ะ
อ๋อเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับประมาณ
สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่
อ๋อนอกจากเครื่องดื่มกาแฟอะไรแล้วเราขายอะไรด้วยไหมขนมอะไรมี
ขายมีเค้ก
อ๋อเค้กอ๋อนี่เอาในตู้
ใช่ค่ะ
นี่ครับเค้กก็เครื่องดื่มก็มีหลากหลายชนิดนะ
ค่ะแล้วก็มีอาหาร
ตามเมนูที่ติดเอาไว้นี่ครับ เดี๋ยวเอาเป็น เป็นกาเป็นกาแฟสดเย็นแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
อ๋อเอาแบบ เออเป็นเป็นลาเต้
เอ่อ รับเป็นลาเต้นะคะ
ครับอ่าเอาหวานน้อยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศที่ริมเขื่อนคาเฟ่ ก็วิวธรรมชาติสวยงามครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่ร้าน นี่ครับวิวสวยงามครับ นี่ครับมีทางเดินอะไรสวยงามครับ นี่ครับบรรยากาศร้านครับ นี่ตรงนี้ก็มี ป้ายชื่อร้านนะครับริมเขื่อนคาเฟ่ อยู่ที่ถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับที่นั่งอะไรก็มีแบบธรรมชาติและก็นั่งในร้านด้วยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพื้นที่ของร้านเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชิมกาแฟดูครับ ก็บรรยากาศดีครับชอบครับร้านนี้ แบบธรรมชาติ ก็ร้าน หยุดทุกวันจันทร์นะครับ เปิด อังคารถึงอาทิตย์ นี่ครับ ก็ดื่มกาแฟไปด้วยดูวิวไปด้วยวิวสวยครับ โอเคครับถ่ายบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ